ทานก่อนนอนให้คนแคระทั้งเจ็ดฟังเป็นการตอบแทน วันรุ่งขึ้นก่อนที่คนแคระจะออกไปทำงานพวกเขากำชับสโนไวท์ว่าห้ามเปิดประตูให้ใครเด็ดขาดเจ้าหญิงพยักหน้ารับคำแล้วทุกวันก็ผ่านไปด้วยดีวันแล้ววันเล่า กลับมาที่ปราสาทพระราชินีผู้ดุร้ายก็ไปหากระจกวิเศษอีก กระจกวิเศษจงบอกข้าเถิดใครงามเลิศในปฐพี กระจกวิเศษตอบว่าข้ามหุบเขาเพชรพลอยเจ็ดลูกหลังน้ำตกเจ็ดสายในกระท่อมที่คนแคระทั้งเจ็ดอยู่ สโนไวท์งดงามที่สุด ราชินีบอกกระจกวิเศษว่าสโนไวท์ตายแล้ว นางเอากล่องออกมาเป็นหลักฐาน สโนไวท์ยังมีชีวิตอยู่ กระจกวิเศษตอบ นี่คือหัวใจหมูที่เจ้ากำลังถืออยู่นะ พระราชินีโมโหรีบลงไปยังคุกใต้ดิน นางรีบผสมยาหลายสูตรเข้าด้วยกัน แล้วเปลี่ยนร่างตัวเองเป็นหญิงชรา หน้าตาน่าเกลียดจากนั้นนางก็ร่ายคาถาเพื่อทำแอปเปิลอาบยาพิษ ใครที่กัดแอปเปิลผลนี้แค่คำเดียวว่าจะสิ้นลมหายใจทันที มีเพียงจูบแรกจากรักแท้เท่านั้นที่จะถอนคำสาปได้ วันต่อมา